สวัสดีค่ะแม่ออนงานถักโอเคนะคะ เรามาต่อลายสับปะรด ในคลิปที่สามนะคะ แม่ออนก็จะถักมาแถวที่แถวที่หนึ่งเป็นห่วง ที่แม่ออนสาธิตไว้ในในคลิปที่หนึ่งที่สองนะคะแล้วก็แถวที่สองก็จะมาเป็นเป็นหลักในห่วง ในห่วงสามหลักนะคะต่อหนึ่งห่วง ทีนี้พอมาแถวที่สามนะคะ แถวที่สามแม่ออนก็จะมาขึ้นโซ่ โซ่สาม ขึ้นโซ่สามแล้วก็มา ทอหนึ่งคอทำหลักนะคะ อ่าตักลงที่ช่องกลางนี้แต่ก่อนอื่นเราต้องเก็บ เก็บปิดห่วงก่อนนะคะแล้วมาขึ้นตรงช่องนี้ ขึ้นตรงช่องนี้โซ่ขึ้นสาม คอหนึ่งคอแล้วก็ ควักลงนะคะทำเหมือนกันค่ะทำสองหลักแต่ตอนนี้เราทำสองหลัก แล้วก็โซ่สอง พันหัวเข็มทำขาฝั่งนี้นะคะ ทำขาฝั่งนี้อีกสองนะคะแล้วก็จะเป็นโซ่ห้านะคะโซ่ห้าแล้วข้ามฝั่งมา ข้ามมา สองหกหลักนะคะข้ามมาหกหลักสองห่วงอ่าแม่ออนจะจะถักให้ดูนะคะ แถวที่สามนี้เราจะทำ โซ่ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า พันหัวเข็ม แล้วก็นับหลักนะคะนับห่วงก็ได้สองห่วง ถ้านับหลักก็จะเป็นหกหลักนะคะหนึ่งสองสามต่อหนึ่งห่วงหนึ่งสองสามต่อหนึ่งห่วงนะคะก็จะเป็นหกหกหลักนะคะพันหัวเข็มแล้วก็มาตักลงตรงช่องนี้เลยนะคะ ทำหลักนะคะทำหลักสองหลักนะคะ สองหลัก อ่า แล้วก็โซ่กั้นสองนะคะหนึ่งสอง แล้วก็พันหัวเข็มทำหลักอีกเหมือนเดิมนะคะ ตักที่เดิมตักที่เดิมนะคะ สองหลักนะคะ อ่าก็จะได้แถวแบบนี้ นะคะแถวแบบนี้ เราจะทำจนกว่า เราจะสามสี่ห้า ได้สี่สิบ ได้สี่สิบดอกหรือว่าสี่สิบหลักนะคะที่แม่ออนนับมา แปดสิบห่วงก็จะได้อยู่ที่สี่สิบหลัก ก็จะเป็นยี่สิบดอกยี่สิบลูก ของสับปะรดนะคะอ่า นะคะ ตรงนี้จะเป็นแถวที่แถวที่สามหรือว่าแถวที่สองก็ได้นะคะถ้าไม่นับห่วง ถ้านับห่วงแรกด้วยก็จะเป็นแถวที่สาม แม่อ่อนก็จะขึ้นโซ่ที่ห้าโซ่สองสามสี่ห้า พันหัวเข็มข้ามมาสองห่วงนะคะหกหลัก มาตักลงตรงนี้เลย ตักลงตรงนี้เลยนะคะโซ่สองกั้นนะคะ ทำหลักอีกเหมือนเดิมสองหลักนะคะ ถ้าใครได้ติดตามแม่ออนมาตั้งแต่คลิปเริ่มต้นก็จะเข้าใจตรงนี้ง่ายๆนะคะ โซ่ห้านะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าพันหัวเข็มข้ามมาหกหลักนะคะตรงช่องนี้พอดี ทำทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิม อรอบนี้ก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกันหมดเลยนะคะ เราจะทำไป ให้มันได้สี่สิบดอก สี่สิบแถวนั่นแหละค่ะ สี่สิบแถวนะคะ สี่แล้วก็ห้า อ้าวตักลงที่เดิมนะคะ โซ่สอง ทำหลักสองนะคะได้เท่ากับหนึ่งดอกนะคะโซ่ห้าสามสี่ห้าผ่านหัวเข็มข้ามมานะคะหกหลัก หกหลักต่อสองห่วงนะคะ มันจะลงตัวพอดีหนึ่งสองนะคะ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็ โซ่ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้ามาถึงจุดที่เราเริ่มต้นของแถวนะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็มให้ คนให้ให้ผู้ชมนะคะจะเรียกว่าผู้ชมนะคะ เอาเข็มทิ่มลงตรงนี้ แล้วก็ควักขึ้นมานะคะ แล้วก็ควักติดมาเลย ตรงนี้เลยนะคะ จะเรียกว่าปิดห่วงนะคะตรงนี้ปิดแถว ทีนี้ เราเลื่อนห่วงก่อนนะคะ เลื่อนห่วงมาก่อน เดี๋ยวแม่ออนจะเลื่อนห่วงให้ดู เลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงนะคะ อ่าให้ขยับมาให้เขาอยู่ในช่องกึ่งกลางของดอกนี้นะคะ ทุกครั้งเราต้องเลื่อนห่วงนะคะถ้าเราไม่เลื่อนห่วงมันก็จะเป็น อ่ามันจะเป็นที่จอดขมุบขมิบนะคะตุมุติมิมันจะไม่สวยนะคะตรงนี้เราจะเลื่อนปิดห่วงแล้วมาเริ่มต้นแถวใหม่นะคะทีนี้พอแถวนี้มาก็โซ่ขึ้นนะคะ โซ่ขึ้นสามนะคะพันหัวเข็ม ปักลงที่เดิมนะคะ อ่าแล้วก็ควัก โซ่นับเป็นหนึ่งหลักนะคะโซ่สามนับเป็นหนึ่งหลัก แล้วก็ทำอีกหนึ่งหลักนะคะ นี่ก็จะเป็นสอง โซ่สองนะคะปิดกั้นที่โซ่สองแล้วก็พันหัวเข็มปักลงที่เดิมนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิม นี่ค่ะ นี่ค่ะงานจะเป็นประมาณนี้นะคะทีนี้พอพอมาถึงโซ่โซ่ตรงนี้ห้านะคะเราก็มาเริ่ม ทำเป็นโซ่ โซ่สามก่อนก็ได้หนึ่งสองสามโซ่สามก่อนก็ได้นะคะ มันจะมันจะบานเกินไปเราเอาโซ่สามก่อนก็ได้ อ่าตรงนี้ก็จะ X ลงเลยนะคะ X ลงเลย X ลงเลยนะคะอ่า ถ้าโซ่สามมันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ไม่สวยเราเอาเป็นโซ่ห้าแล้วกัน โซ่ห้าเหมือนกันอ่าโซ่ห้า เรา X ลงเลยนะคะ X ลง ประมาณนี้แม่ออนถักไม่มีแพทเทิร์นนะคะ มันก็เลยต้องแบบ เราต้องอยู่ในสมองเราแล้วก็ในรูปภาพนี่แหละค่ะสี่แล้วก็ห้านะคะทำขึ้นมา ก็มาลงที่ ดอกนี้นะคะทำเหมือนเดิม นะคะ โซ่สองปิดกั้นก่อนนะคะหนึ่งสอง ทำดอกนะคะ อ่านี่ค่ะจะได้งานเป็นแบบนี้ อ่าแถวที่สามนะคะ อ่าแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สาม อ่าได้งานแบบนี้พอมาปิดตรงนี้เป็นแถวที่สี่เราเริ่มแถวที่สี่ปุ๊บ เราเราขึ้นโซ่ห้า ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนทำเหมือนแถวที่สองนะคะ ทำเหมือนแถวที่สอง มันจะสลับกันนะคะตรงนี้ จะเรียกว่าเป็นลายก้างปลานะคะ ตรงนี้ก่อนที่เราจะไปขึ้นดอก ขึ้นลูกสับปะรดเราทำตรงนี้ก่อนสัก สักสามคู่นะคะ หมายถึงนี่ก็เรียกว่าหนึ่งคู่ ทำอีกหนึ่งคู่ทำอีกหนึ่งคู่เป็นหกเป็นหกแถวสามคู่นะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพอแม่ออนทำเสร็จแล้วมาถึง อ่ามาถึงที่จอดเนี่ยแม่ออนก็จะ มาสาธิตอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็โอเคนะคะ ใครสนใจหรือว่าใครดูแล้วว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์แม่ออนด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะติดตามแม่ออนนะคะเพราะคลิปนี้ มีประโยชน์มากแม่ออนจะทำเป็น เสื้อคลุมลายสับปะรดนะคะเราไปด้วยกันเลย ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ